ยอดยุทธหนุ่มทำฟาร์มตอนที่สิบห้าสำนักหลงเสวียน สำนักทางหลางยังไม่ส่งข่าวกันมาอีกเหรอ พวกเขาไม่มีใครยอมส่งนักพรตมาเลย ฝ่าบาท เกิดเรื่องใหญ่แล้ว องค์หญิงสามบุกเข้ามาขวางพวกเราไว้ขอรับ เร็วขนาดนี้เชียวเหรอ กองทัพของเราอยู่ที่ไหนทำไมถึงได้ ฝ่าบาท เคลื่อนย้ายตอนนี้ยังทันนะขอรับ ฝ่าบาท ฆ่ามันเลย มันจะมีผู้ยิ่งใหญ่คนไหนคอยหนุนหลังอยู่ก็ช่าง แต่ฝ่าบาทตบะระยะต้าเฉิงเชียวนะ การฆ่ามันน่ะง่ายยิ่งกว่าอะไร ถ้าปล่อยให้มันเข้ามา ท่านยังจำตอนนั้น อานุภาพแห่งเซียน ยากจะนึกคิดได้ ขุนนางบุญบูมีไว้ก็เท่านั้น เฮ้อ ฝ่าบาท เรื่องราวทั้งหมดมันควรจะจบลงได้แล้ว ลูกพ่อ พ่อขอสนับสนุนให้ลูกขึ้นครองราชย์ นี่แหละเหตุผลที่ฉันไม่ชอบมาวังหลวง พวกท่านมักมองคนอื่นด้วยสายตาที่คิดว่าสูงส่งกว่าเสมอ ลูกกำลังจะกลายเป็นมุกแห่งฮั่วกัวแล้ว กฎระเบียบที่ลูกไม่ชอบใจสามารถปรับได้ทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างในแคว้นนี้ ลูกเปลี่ยนแปลงได้ตามใจ เอาตามอย่างนี้ แม่ของลูกชอบก็ได้ พ่อจำได้ว่าตอนนั้น นางเคยบอกเอาไว้ หุบปาก ท่านไม่คู่ควรจะเอ่ยถึงแม่ของฉัน ตอนนี้ไม่เหมือนสิบห้าปีก่อน ฉันไม่ใช่เด็กผู้หญิงที่เอาแต่อดทนอดกลั้นอยู่ปลายเท้าศพ ท่านแม่คนนั้นแล้ว ลูกยังจำได้ แม่ของลูกคือคนที่พ่อรักอย่างสุดหัวใจ นางเองก็รักพ่อ ไม่อย่างนั้น นางจะยอมตายเพื่อพ่อเหรอ หลิงเอ๋อ พ่อรู้ว่าลูกเครียดแค้น ดังนั้นวันนี้พ่อจะพิสูจน์ให้ลูกเห็น ฝ่าบาท อย่าไปฟังนางเด็ก เธอควรรู้ว่าวันนี้ต้องมาถึง นางคือคนที่ฆ่าแม่ของลูก พ่ออยากจะกำจัดนางมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ต้องยอมอดทนเพื่อความมั่นคงของประเทศ แต่เวลานี้ถึงคราวแก้แค้นให้แม่ของลูกแล้ว มาสิลูกพ่อ พ่อจะสวมชุดคลุมมังกรให้ลูกเอง จากวันนี้ลูกคือจักรพรรดิแห่งฮั่วกัว พ่อจะสนับสนุนลูกให้ปกครองบ้านเมืองไปได้ด้วยดี ท่านนี่มันช่างไร้ยางอายเสียจริง เลิกดิ้นรนอย่างไร้ประโยชน์ได้แล้ว วันนี้ท่านเองก็ต้องตายเหมือนกัน ตายตกตามท่านแม่ไป หนิงเอ๋อ ลูกจะไม่ให้พื้นที่พ่อได้แก้ไขจริงๆเหรอ ไม่ อุตส่าห์พูดดีๆด้วย ยังดื้อด้านไม่เลิก ถ้าอย่างนั้นจะมาหาว่าฉันใจร้ายไม่ได้นะ รู้อยู่หรือเปล่าว่าทำไมฮั่วกั๋วถึงยืนยงอยู่ถึงทุกวันนี้ได้ เพราะว่าที่นี่มีเส้นเลือดเพลิงแห่งแผ่นดิน จักรพรรดิรุ่นก่อนๆใช้ชีวิตหล่อหลอมมาทุกยุคทุกสมัย ในศพที่ฝังในเส้นเลือดเพลิงมีพลัง เมื่อไหร่ที่เพลิงลุกโหม เมื่อนั้นแม้แต่เซียนก็ต้องถูกแผดเผา ฉันคือมังกรแห่งไฟ ที่สำคัญยังเป็นจือจุน ต่อให้มีผู้อยู่เบื้องหลังแกมาด้วยตัวเองก็ทำอะไรฉันไม่ได้ มาสิ คอของฉันตั้งตระหง่านอยู่บนบ่า รอให้แกเด็ดแล้ว แน่จริงก็เข้ามาเอา ตำหนักหลีเทียน ตายซะ เอา เป็นไปไม่ได้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ฮั่วกั๋วควรกำจัดที่สุดตอนนี้ ก็คือจักรพรรดิที่ไร้ความสามารถและเห็นแก่ตัวอย่างท่าน เจตจำนงเซียน อ้า ท่านแม่ ลูกกลับมาแล้ว